สวัสดีครับกลับมาพบกับมีนอีกแล้วนะครับแน่นอนกลับมาพบกับเราแบบนี้นะครับวันนี้เราอยู่กันกับเจ้านี้เลยครับ BMW CE 04 นะครับเรียกได้ว่าล้ำสุดๆนะครับในตอนนี้สำหรับทางค่าย BMW Motorrad ประเทศไทยนะครับก็นำเข้ามาวางจำหน่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็เรียกว่าสดๆร้อนๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเห็นหน้าตาล้ำๆแบบนี้นะครับว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะครับบนตัวรถ CE 04 คันนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยครับเอาละครับมาเริ่มจากสิ่งแรกที่เรามองเห็นกันก่อนแน่นอนครับเป็นการดีไซน์ภายนอกแล้วก็มิติตัวรถนะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ล้ำมากๆดูจากการดีไซน์ได้เรียกว่าเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟใน Netflix อะไรอย่างนั้นเลยคือขี่บนถนนนะทุกคนมองแน่นอนเพราะว่ารถมันแปลกตามากนะครับด้วยความดีไซน์นั้นเราจะเห็นว่า BM ก็ยังคงเน้นไว้ซึ่งหลัก Aerodynamic ต่างๆนะครับจาก part fairing นะเราจะเห็นว่าจะมีช่องลมระบายต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนว่า BM คิดค้นขึ้นมาเพื่อทำให้รถมันแหวกอากาศได้ดีอะถึงจะเป็นรถไฟฟ้าก็ตามด้านหน้านะครับตัวรถจะให้มาเป็นไฟ LED นะครับตามแบบสไตล์ BM เลยพร้อมไฟ Daytime Running Light ในตัวนะครับก็ส่วนต่อมาครับนี่ครับชิลสีส้มด้านหน้าคือมันเท่ครับมันเป็นสีส้มตัดกับสี matte สีดำของตัวรถนะครับลมน่าจะผ่านเข้านี่นะครับแล้วก็อาจจะให้ลมปะทะตัวผู้ขับขี่ได้หน่อยๆเพื่อคลายความร้อนนะครับอย่างที่รู้ๆกันขี่อากาศเมืองไทยนะครับก็ตัวปะทะลมไว้ดีกว่าเพราะตัวรถไม่ได้มีความเร็วที่สูงมากแบบพวกบิ๊กไบค์นะครับเพราะฉะนั้นแรงลมที่ปะทะผู้ขับขี่ก็ไม่ได้มากมายนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ windshield แบบสูงเพื่อตัดลมออกอะไรเงี้ยครับใต้ windshield สีส้มนะครับเราจะเห็นจอ TFT ขนาด 10.25 นิ้วนะครับซึ่งใหญ่มากๆนะครับเรียกว่าเป็นจอที่ใหญ่สมตัวเลยแล้วก็แน่นอนครับมันมาพร้อมระบบการเชื่อมต่อนะครับที่เป็นบลูทูธนะครับพร้อม Navigator นำทางนะครับหรือจะเป็นระบบความบันเทิงต่างๆนะครับไม่ว่าคุณจะฟังเพลงรับสายนะครับโทรเข้าโทรออกควบคุมผ่านหน้าจอได้ทั้งหมดอย่างที่เราทราบกันในรถ BMW นะครับในแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีระบบนี้มาให้ก็ใช้งานเหมือนกันเลยครับควบคุมผ่านจอยสติ๊กทางด้านซ้ายมือได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเลือกปรับเซตค่ารถต่างๆนะครับหรือจะดูการทำงานของรถนะครับระบบแบตเตอรี่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่คุณเป็นยังไงนะครับปรับ dashboard ต่างๆได้นะครับจะโยกเพลงมาอยู่โชว์ ด้านขวาของจอ หรือจะโยกเพลงมาอยู่ด้านซ้ายของจอ ความเร็วมาด้านขวาของจอนะครับคุณก็สามารถเลือกปรับได้ตามที่คุณต้องการเลยเรียกว่าเหมาะกับยุคสมัยใหม่นะครับคือคุณจะไม่พลาดทุกการติดต่อสื่อสารนะครับก็เป็นสิ่งที่ BM ให้มาด้วย ถัดมาครับมาดูในส่วน handlebar กันบ้างนะครับก็ handlebar นะครับให้มาเป็น handlebar ทรงกว้างเลยอ่ะมิติท่าทางการขับขี่ท่าทางการนั่งก็สบายนะครับทุกคนเข้ามือเลยแหละเป็น feel แบบรถสกูตเตอร์ทั่วไปใช้งานภายในเมืองนั่งขับขี่ได้แบบสบายๆนะครับเอาละครับเริ่มจากประกับแฮนด์ทางด้านขวานะครับก็จะมาพร้อมปุ่มสตาร์ทนะครับแล้วก็switch off run แล้วก็ปุ่มโหมดนะครับโหมดนะครับ CE 04 ให้มันมี 4 โหมดด้วยกันนะครับนั่นคือโหมด Eco นะครับโหมด Rain โหมด Road นะครับแล้วก็ Dynamic อ่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันลงลึกรายละเอียดในแต่ละโหมดว่ามันใช้งานยังไงนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายแน่นอนครับจะเป็นจอยสติ๊กนะครับตามสไตล์ของ BMW เลยก็คือเลื่อนหมุนควบคุมเมนูต่างๆของตัวรถ รวมไปถึงเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายด้วยเหมือนกันอ่ะหลักการใช้เกียร์ถอยหลังนะครับคุณกดปุ่มที่เป็นตัว R ค้างไว้นะครับพร้อมเปิดคันเร่งนะครับตัวรถก็จะทำการถอยหลังให้คุณได้ทันทีอ่ะสาเหตุที่ BMW CE 04 ต้องมีเกียร์ถอยหลังมาให้นะครับน้ำหนักตัวรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 231 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเข้าจอดหรือการถอยจอดต่างๆนะครับแน่นอนด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะขนาดนี้นะครับเกียร์ถอยหลังมีประโยชน์มากครับช่วยให้คุณสามารถถอยเข้าจอดนะครับได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับต่อไประบบกุญแจนะครับของเจ้า BMW CE 04 คันนี้นะครับแน่นอนครับเป็น keyless ride นะครับก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นแบบมอเตอร์ไซค์ BM ทั่วไปเลยอ่ะก็เป็น keyless แล้ว ในส่วนต่อไปครับเก๊ะด้านซ้ายนะครับมีไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเอง ซึ่งการจะเปิดเก๊ะได้นะครับ ตัวรถจะต้องเปิดกุญแจอยู่เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าตัวรถอยู่ห่างกับกุญแจ หรือคุณไม่ได้สตาร์ทเครื่องไว้นะครับ แน่นอนว่าเก๊ะด้านหน้าก็จะล็อกโดยอัตโนมัติสำหรับที่ชาร์จนะครับโทรศัพท์มือถือของ BM ต้องบอกว่ามีพัดลมระบายความร้อนมาให้ในตัวด้วย ถ้าใครเคยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ชาร์จโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปด้วยนะครับ จะรู้กันว่าโทรศัพท์ของเราจะร้อนมากๆนะครับ แต่ทาง BM คิดมาให้แล้วครับ เรียกว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวล็อกนะครับของ BM นะครับที่ให้มาสำหรับล็อกโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถใส่ได้ถึง iPhone Max เลยทีเดียว แล้วก็ล็อกเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวโทรศัพท์จะไม่มีการขยับเขยื้อน เพราะฉะนั้นเวลาคุณขับขี่รถไปในเส้นทางขรุขระหรือธุรกันดารอย่างนี้ครับ โทรศัพท์คุณจะไม่กระเด้งกระดอน ซึ่งเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับสายสมาร์ทโฟนอย่างเรา ช่องชาร์จนะครับให้มาเป็น Type C แล้วนะครับเรียบร้อย BM คิดมาให้แล้ว ส่วนเก๊ะทางด้านขวานะครับก็สามารถเปิดออกมาได้เลยนะครับ ด้านขวามือนะครับจะเป็นช่องสำหรับ charger รถนั่นเองนะครับก็ไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับซึ่งหัวที่ให้มาก็จะเป็น Type 2นะครับก็เรียกว่าเป็นหัวชาร์จมาตรฐานทั่วไปนะครับของรถยนต์ไฟฟ้านะครับสมัยนี้ก็ที่ให้มาจะเป็น Type 2 ทั้งหมดแล้วนะครับก็ตามปั๊มน้ำมันเอ่ยตามหน้าเซเว่นเอ่ยถ้าเราเห็นหัวชาร์จใหม่ๆนะครับอ่ะเจ้า BM CE 04 คันนี้ก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันนะครับใช้หัวรถยนต์ได้ มาต่อกันที่เบาะนั่งดีกว่าครับ เราจะเห็นว่าดีไซน์แบบประหลาดประหลาดมาจะนั่งสบายหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่านั่งสบายมากๆนะครับ เพราะด้วยตัววัสดุของเบาะนั่งนะครับที่ใช้เกรดดีมากๆ แล้วก็มีความหนานุ่มนะครับทำให้เมื่อนั่งลงไปนะครับ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนเลยสบายสบายกว่าที่ตาเห็นเยอะเลยครับ รวมไปถึงท่าทางการนั่งนะครับ เราจะเห็นว่า dashboard ที่ให้มาตรงนี้นะครับจะมีพื้นที่ให้คุณวางเท้าแล้วก็เหยียดเท้าได้อย่างเต็มที่นะครับทำให้ท่าทางการขับขี่ของคุณไม่เมื่อยล้านั่นเองเมื่อรวมกับตัวเบาะนั่งเข้าไป ส่วนตัวเบาะนั่งนะครับที่เห็นว่า ตรงกลางทำไมต้องมีสันเป็นโหนกขึ้นมานะครับ เราอยากจะบอกว่าเมื่อคุณขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับและใช้โหมดที่แรงที่สุดของเขาแรง G หรือแรง torque นะครับที่เปิดคันเร่งขึ้นไป มันจะดันตัวคุณมาด้านหลังนะครับทำให้ตรงเนี้ยคอย save คุณไม่ให้ไหล ตกเบาะไปอีกนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ทาง BM คิดค้นมาไว้ให้แล้ว รวมถึงการเมื่อคุณปิดคันเร่งนะครับ จะมีแรงฉุดหรือตัดรอบเลยฟุบมันจะไปข้างหน้าแบบนี้ครับทำให้ตัวคนซ้อนเองก็จะไม่ไหลมาโดนตัวผู้ขับขี่นะครับ ซึ่งนี่เป็นตัวเบาะที่ทาง BM ดีไซน์มาสำหรับ CE 04 คันนี้โดยเฉพาะเลยครับ เอาละครับ พูดถึงตัวเบาะไปอาจจะไม่เห็นภาพ ผมลองนั่งให้ทุกคนดูเลย ผมสูง 168 เซนติเมตรนะครับ เมื่อนั่งลงมากับตัวเบาะที่มีความสูง 780มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เต็มพื้นทั้งซ้ายและขวาเลย แต่ตัวเราต้องขยับมาด้านหน้านิดนึง ก็เลือกขยับได้นะครับ เนี่ยตามความสูงได้เลย ตำแหน่งวางเท้านี่เลยครับ เวลาเราขับขี่ไม่เมื่อยเลยครับ ทุกคนนั่งสบายมาก ตัวเข่าไม่ได้ตั้งฉากมากนะครับ ก็ปรับได้นี่ครับ ยืดเหยียดได้ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าคนที่มีความสูงหรือไซส์คนเอเชียแบบเราเนี่ยสามารถขับขี่เจ้า CE 04 ได้แบบสบายๆครับ เท้าวางถึงแน่นอนมั่นใจ อีกหนึ่งอย่างครับที่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับของ BMW CE 04 นะครับ เมื่อคุณวางขาตั้งข้างไว้นะครับ ดูนะครับ ตัวรถจะไม่สามารถเข็นไปหน้าหรือเดินถอยหลังได้เลยนะครับ เรียกว่าเหมือนให้ parking brake มาในตัวเป็นเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง แต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาขาตั้งข้างขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวรถเข็นได้ปกติ นี่ ซึ่งเป็นอะไรที่เรามองว่าเป็นอะไรที่แบบBMW เขาให้มาเขาคิดค้นมาแบบเป็นระบบที่ดีมากๆ เป็นระบบที่ช่วยเสริมความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่อีกหนึ่งอย่างบนตัวรถคันนี้ มาดูกันดีกว่าครับว่าใต้เบาะนะครับของเจ้า CE 04 นะครับมีอะไรกันบ้าง ส่วนนี้เราจะบอกว่ามันเป็นช่องเก็บของนะทุกคนจริงๆมันคือ U-Box ซึ่งถ้าเราไม่สตาร์ทรถนะครับหรือกุญแจไม่อยู่กับรถนี่ครับมันจะเปิดไม่ได้ ปุ่มเปิดจะอยู่บริเวณใต้เบาะส่วนหน้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู เปิดสวิตช์รถนะครับ นี่ครับตัวเบาะก็จะเปิดช่องเก็บของมาให้แบบนี้นะครับเอาละครับเมื่อเปิดมานะครับ U-Box ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็สามารถใส่หมวกครึ่งใบนะครับ ได้เลย1ใบ พร้อมทั้งเก็บสัมภาระอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นถุงมือนะครับกระเป๋าตังค์นะครับ หรือโทรศัพท์มือถืออะไรเอ่ยต่างๆ สิ่งของมีค่าเก็บไว้ได้นะครับ U-Box เนี่ยครับจะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน ปิดเข้าไป เดี๋ยวเราลองดับเครื่องดูนะครับนี่นะครับกดนะครับก็จะเปิดไม่ได้นะครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ส่วนถัดมาจากตัวเบาะนะครับ ที่คุณเห็นนี่นะครับ ไม่ได้ดีไซน์ไว้เล่นๆนะครับ มีไว้ให้สำหรับผู้ซ้อนนะครับ ซึ่งเมื่อผู้ซ้อนนั่งทุกคนดูนะครับกางเท้าขึ้นมา วางเท้าตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ สามารถหนีบได้ เพื่อให้กระชับอาจจะเวลาเข้าโค้งกับผู้ขับขี่นะครับ ซึ่ง ชิ้นพลาสติกส่วนนี้ครับมันให้ตัวได้นะครับ ก็คือผู้ซ้อนสามารถหนีบได้เลย ถ้าเกิดเก่งๆก็หนีบเพื่อจะได้นั่งได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายนะครับของเจ้า CE 04 นะครับทุกคนเห็นว่าทุกอย่างเปิดโล่งหมดเลยโชว์ body รถได้แบบเต็มๆนะครับแล้วก็ดูล้ำมากๆ เพราะว่าในส่วนของไฟเบรกและไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ก็คืออยู่ตรงบริเวณท้ายบังโคลนด้านหลังนะครับอย่างที่เราเห็นกันใน BMW รุ่นใหม่ๆนะครับก็จะใช้เป็นไฟเบรกแบบนี้หมดแล้วนะครับก็คือเอาไฟเบรกมาไว้กับไฟเลี้ยวด้านท้ายเลย เพื่อจะโชว์ส่วนท้ายของรถได้นั่นเองนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นอะไรที่ล้ำแล้วก็เพิ่มมิติตัวรถนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวไหนๆเราก็อยู่กันที่ส่วนท้ายแล้วต่อไปเราจะพูดถึงตัวโช้คอัพกันบ้างนะครับเราจะเห็นว่าด้านท้ายนะครับจะให้มาเป็นโช้คอัพเดี่ยวนะครับซึ่งจะวางเยื้องอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเป็นโช้คอัพเป็นสปริงนะครับวางอยู่กับตัว swing arm นั่นเองแล้วก็ด้านขวามือของผมจะเป็น pro arm นั่นเองก็จะโชว์ตัวล้อได้แบบเต็มๆนะครับโชว์ล้อแม็กได้เลยเพราะว่ามอเตอร์ขับของรถนะครับจะไม่ได้อยู่ที่ส่วนล้อแบบรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าอื่นๆนะครับก็จะถูกย้ายไปไว้อยู่ตรงกลางของตัวรถแทน เพราะฉะนั้นทำให้ CE 04 นะครับสามารถโชว์ล้อด้านหลังได้แบบเต็มๆนะครับส่วนระบบเบรกนะครับด้านหลังก็จะให้มาเป็นจานดิสเบรกเดี่ยวนะครับพร้อมระบบเบรก ABS นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าจะให้มาเป็นจานดิสเบรกแบบคู่นะครับพร้อมระบบ ABS Pro คือคุณสามารถใช้งานเบรกได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หรือจะเบรกในขณะเข้าโค้งก็ได้นะครับเพราะระบบ ABS Pro จะคิดและคำนวณความเร็ว แล้วก็การจับปล่อยของตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับให้คุณแล้วทั้งหมดนะครับด้านหน้านะครับนอกจากเป็นดิสคู่แล้วนะครับตัวคาลิปเปอร์เบรกนะครับก็ยังให้มาเป็นแบบ 4 pot อีกด้วยนั่นเองนะครับส่วนโช้คอัพก็เป็น telescopic นะครับเอาละครับพูดถึงรายละเอียดของตัวรถไปก็เยอะแล้วนะครับหลายคนคงอยากทราบมาแล้วว่าสมรรถนะนะครับของเจ้า BMW CE 04 คันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ตัวแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับสำหรับ CE 04 นะครับให้มาเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแล้วนั่นเองนะครับขนาด 8.5 กิโลวัตต์ L นะครับซึ่งก็ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งรถยนต์อาจจะคิดว่าแบตเตอรี่เฮ้ยทำไมมันเล็กจังทำไมฝั่งรถยนต์มีให้ตั้งเกือบ100นะครับแต่คุณอย่าลืมนี่คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับแบตเตอรี่ที่ให้มาขนาดเนี้ยครับก็เพียงพอแล้วนะครับกับการใช้งานนะครับไม่ได้เล็กไปไม่ได้ใหญ่ไปนะครับถ้าคุณมองเข้าไปใต้รถนะครับคุณจะเห็นว่าตัวแบตเตอรี่จะวางไว้ตรงกลางแบบพอดีเลยนะครับส่วนในเรื่องของการชาร์จนะครับสำหรับหัวชาร์จแบบ fast charge นะครับตัวรถ CE 04 นะครับจาก 0 ถึง 100% นะครับใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมง 40 นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ 0 ถึง 80% นะครับใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับส่วนสำหรับการชาร์จไฟบ้านนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะทาง BMW นะครับให้เป็นที่ชาร์จมาให้กับตัวรถเลยนะครับการเสียบไฟบ้านนะครับเวลาการชาร์จ 0 ถึง 100% นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับซึ่งเรียกว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดก็อย่างที่หลายคนทราบช่วงเวลากลางคืนก่อนจะออกไปทำงานใหม่ตอนเช้านะครับคุณก็สามารถชาร์จทิ้งไว้ได้เพราะฉะนั้นระยะเวลาการชาร์จ 4-5 ชั่วโมงก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับสำหรับการชาร์จไฟบ้านนะครับส่วนสำหรับแบตเตอรี่นะครับ1ก้อนนะครับชาร์จแบตจนเต็มนะครับตัวรถสามารถวิ่งได้ 120 กิโลเมตรถึง 130 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นที่ทาง BMW เคลมไว้นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับอย่างที่เรารู้กันรถไฟฟ้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองแบตเตอรี่นะครับจะมากหรือน้อยนะครับขึ้นอยู่กับการใช้คันเร่งและโหมดการขับขี่ของเรานั่นเองยิ่งเราเปิดทำความเร็วนะครับอัตราไฟที่ไหลออกนะครับก็จะเยอะกว่าปกติเพราะฉะนั้นระยะทางที่ safe นะครับผมมองว่าประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับสำหรับการใช้งานการขับขี่ภายในเมืองนะครับถือว่าเป็นระยะที่ safe ก่อนที่ตัวแบตเตอรี่จะหมดนั่นเอง ต่อมาครับ CE 04 นะครับมาพร้อมขุมพลังมอเตอร์นะครับขนาด 31 กิโลวัตต์นะครับหรือให้เทียบง่ายๆ ให้ทุกคนเข้าใจกับเครื่องยนต์สันดาปก็ประมาณ 42 แรงม้า แต่ 42 แรงม้าคุณอย่าลืมว่าอาจจะมองว่าน้อยไปใช่ไหมครับ แต่มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นแรงบิดและ torque ที่มาครับ เร็วและหนักหน่วงกว่ารถน้ำมันแน่นอนอ่ะเพราะอัตราเร่งของเขานะครับสำหรับ0ถึง50 กิโลเมตรนะครับใช้อัตราเร่งเพียง 1.22 วินาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็0ถึง100นะครับอัตราเร่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 6 วินาทีเท่านั้น ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เร็วมากๆ และคุณจะสัมผัสได้ถึงแรงกระชากและแรง G ของขุมพลังมอเตอร์ลูกนี้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วน top speed สูงสุดนะครับทาง BMW เคลมเอาไว้ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่จากการขับขี่ของเรานะครับ ตัวรถสามารถทำความเร็วไปได้ถึง 128 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะล็อกความเร็วไว้แค่นั้นแต่ถามผมว่าด้วยกำลังและพละกำลังของมอเตอร์สามารถไปได้มากกว่านี้อีกไหม เราคิดว่ามันไปได้ แต่อาจจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่ทาง BMW ล็อกความเร็วสูงสุดไว้ที่ 128 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับการใช้งานวิ่งใช้งานภายในเมืองหรือบนท้องถนนนะครับ และที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับ จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับทำให้การขับขี่หรือ feeling ที่ได้นะครับ คุณจะรู้สึกมั่นคง และเหมือนคุณขี่รถน้ำมันเลยเรียกได้ว่าเป็น feeling ที่แบบเหมือนเราไม่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลยครับ เราเหมือนขี่รถน้ำมัน 1 คันนะครับ ซึ่งให้ feeling การใช้งานนะครับไม่ว่าจะในย่านความเร็วต่ำหรือความเร็วสูงนะครับได้ตอบโจทย์มากๆ สุดท้ายนะครับถ้าถามผมว่า BMW CE 04 นะครับเหมาะกับใครนะครับเรามองว่าตัวรถมันคือ street bike คือสกูตเตอร์ที่ใช้งานทั่วไปภายในเมืองนะครับเหมาะสำหรับการขับขี่ในระยะทางที่ไม่ไกลมาก มันไม่ได้เป็นรถ touring ที่จะใช้งานทางไกลได้อย่างที่เราบอกไป ขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับสามารถทำได้ ส่วนระบบเบรกช่วงล่าง feeling ท่าทางการขับขี่ต่างๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เราแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันคือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเรียกว่า feeling ทุกอย่างให้มาใกล้เคียงแบบรถน้ำมันแบบสุดๆนะครับยกเว้นเวลาคุณยกคันเร่งอ่ะคุณจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นรถไฟฟ้า เพราะมันจะมีแรงฉุดที่เยอะกว่ารถน้ำมัน คือรถน้ำมันเรายกคันเร่งครับรถยังไหลๆๆๆๆไปได้ใช่ไหมครับแต่เมื่อคุณมาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับว่าเมื่อคุณปิดคันเร่งปุ๊บอ่ะตัวรถจะมีrecharge กลับด้วยนะครับสำหรับ CE 04 นะก็คือชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าตัวเครื่องนั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะมีแรงฉุดที่แบบดึงคุณในทันทีเลยคือตึก อ่ะคุณจะรู้สึกได้เลยว่ารถหยุดการทำงานอ่ะนี่คือเป็น feeling ที่มันแตกต่างจากรถน้ำมันนั่นเอง CE 04 ผมบอกเลยว่าด้วยราคาค่าตัวที่หลายคนทราบมันดีอยู่แล้วว่า 859,000 บาท เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นรถ mass อย่างแน่นอน มันเป็นรถที่เหมาะสำหรับ คนที่อยากขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก่อน มีทุนทรัพย์ถึงนะครับ แล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าน่าเก็บมากๆ เพราะนี่คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นแรกของทาง BMW ที่วางจำหน่ายนะครับ ให้เราได้จับต้องกันได้แบบจริง ๆ แล้วก็ตัวรถสามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าลุคเท่ๆ ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันภายในเมืองนะครับ BMW CE 04 คันนี้จะตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอน แต่หากคุณเป็นสายเดินทางไกลหรืออยากท่องเที่ยว ผมบอกเลยว่า CE 04 ยังไม่เหมาะกับคุณนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมกันมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ฝากติดตามพวกเรากันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ AutoFun Thailand นะครับ ไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage นะครับ AutoFun Thailand แล้วก็ YouTube Channel AutoFun Thailand เช่นเดียวกัน ส่วนเทปหน้ามินจะพาทุกคนไปขี่รถรุ่นอะไรนั้น พาไปทำกิจกรรมอะไร เราติดตามกันไว้ได้เลยครับ สนุกเหมือนเดิมแน่นอน ขอบคุณครับ และวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆ ในการถ่ายทำของเราในครั้งนี้กันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ 130 Sport Complex นะครับที่อยู่ในซอยลาดพร้าว 130 นั่นเองนะผมบอกเลยว่าสำหรับใครที่หาสถานที่สำหรับออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะครับหรือสนามฟุตซอลนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นกีฬากอล์ฟนะครับที่นี่นะครับก็มีเป็นระบบ simulator กอล์ฟไว้ให้รองรับนะครับก็เรียกได้ว่าครบครันทีเดียว หรือสายอาหารนะครับที่นี่ก็ยังมีร้านอาหารห้องสัมมนานะครับแล้วก็coffee เก๋ๆไว้รองรับอีกด้วยนะครับใครที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมานะครับก็เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับในซอยลาดพร้าว 130 นะครับที่จอดรถสะดวกสบายครับแล้วก็ไม่พลุกพล่านวุ่นวายครับต้องถูกใจคุณอย่างแน่นอน